อยากได้ทุเรียนลำลำ
แบบใดนี้ค่ะ
เงาะก็มี
ร้อยสามเก้าดิบนะคะร้อยีสามสิบเก้ากินได้ร้อยห้าสิบเก้ากินได้
จันทบุร ร้อยสเก้าดิฟแล้วกี่วันกินได้เจ้า
แล้วเท่าไหร่ ร้อย
ดิฟแล้วกี่วันกินได้
สองวัน
เออ
อันนี้ผมซื้อแล้วเนอะผมกินแล้วนะ
โอ
เอาเลย
้
เดี๋ยวได้เดี๋ยวเดี๋ยวผมกินแล้วเนอะ
อันนี้เหมาหมดแล้วกะ
แอมมินี่สองถุงนี้ป่ะ
เหลือสองอันนี่ว่าง
เออ เอาเลย
อ๋อ สามโลร้อย อยากให้จิมไอ้ที่มันมีลาเนี่ย
นี่ดิบเลยค่ะ การเมื่อใด เดี๋ยวถามผู้ชายก่อน
ป้าน้องจะเอาลา
ลูกนี้ นี่ดิ
ป้าน้องจะเอาลาเนี่ยหนูอยากกินลาเนี่ย ป้าเอาลานี่ หนึ่งลูก
ตัวโล สิบ
ดิบไม่เป็นไรเอาล้อมันสุก
เออ อันนี้เท่าไหร่อ่ะ
ร้อยซาวดิบค่ะเออร้อยซาวเก้าดิบค่ะ
พี่จะเอาอันเนี้ยที่มันมีลาเนี่ยเลยแกนหนึ่ง
พี่ต้องไปบ่มเองนะเจ้า
เจ้า บ่มนี่คือวางไว้ตั้งนอกก็สุกแล้วมาก่อน
เจ้าอย่างเอี้ยค่ะ ยังไม่กล้าวางนะเจ้า
อ๋อเจ้า
เดี๋ยวรอกำเดียวนะคะ
เจ้าไม่เป็นไรเจ้าทุเรียนเจ๊แดง ที่นี่แม่นก่อที่ยันอยู่สี่แยกปอยหลวงอ่ะ
ไม่ละเจ้า
จ้าหน้าเปิดกับว่าโตยซ้อหาเอ๊ะทุเรียนหายไปไหนจ้าเจ๊แดง
ย้าย
เจ๊แดงหายไปไหนอาปาทอดไปโน่นดูในตู้ดิ
เดี๋ยวมีภูเขาไฟมาส่ง
กาภูเขาไฟมาตัว ภูเขาภูเขาไฟโลตะใด
จันค่ะ มีทั้งสองจังหวัด
นี่ร้อยแปดสิบเองนะ
เออ โอ้งามเนาะ
เออ
สุก เนี่ย
กินอย่างนี้ก็ได้แล้ว
เหนื่อยก็สู้ตายอ่ะ
เพราะอันนั้นมันดิบ
สู้จนตาย
อันนี้สุกแล้วกะ
ครับ
ไม่ร้อยตะใด
ร้อยสามเก้า
ร้อยสามสิบเก้า
ถ้าร้อยสามเก้าเนี่ยดิบมันคืออันเดียวกันครับเขาแยกชุดแยกดิบ
ไอ้ไอ้ไอ้เอาแก่นไอ้เอาแก่นนั้นนะนะพี่อ่ะ
ครับ
แก่นดำๆที่มีฮาอ่ะ
รู้รู้ป่ะ
เออเนี่ยเอาเนี่ย
เนี่ยนั่นแหละ
ถ้าเป็นยังเอาออกช่วงนี้สามแก่นมาได้หรอ ป้าก็จิมฮามาได้ว่ามันจะลำบ่
อันนี้ร้อยห้าเก้า
นี่อย่างเต้าตัดมันตัว
เรียนทองมาใหม่
ให้มันดูดีหน่อยอะ
<laughs> นี่รอแกนน้อยนะ
ไหน
ถ้าหมดได้
นี่อย่าง
ดิ
อ๋อพี่เอาลง
ก้าลูกเมืองจันทร์มาเจ้า
ครับ
โอ้งามแต่งามว่ามนตุ้มลุมมันเหรอ
อันนี้ตัวสวย
ฮะ
อันนี้คือตัวสวยอันนั้นคือตัวตกไซ
แล้วเบอร์สวยตาใด
ตัวสวยเนี่ยร้อยห้าเก้า
อ๋อ
นี่คือเบอร์ห้าภูเต็ม
จ้า
อันนี้คือเบอร์ส่งออก
เอาออกไหน
ออกส่งจีน
โอ
แต่มาไทย
้ โอ้
เนื้อทั้งนั้น
แกนั่นสักกี่กิโลนะกันนะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยแกนตุ้มลุ่มน่ะ บนน่ะสักกิโลนะ
แล้วมันมาซุกกันเนาะ
เออบะซุกเป็นยัง
เอาเดี๋ยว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 
อืม แหงดีแต่ พ่อค้าแหงดี
เป็นทุเรียนเปียกบาง
เออนะเอาเปลือกบางๆนะเปลือกหนาบอกให้เอา ของทุเรียนเจ๊แดงนะเจ้าฮ้านแดงผลไม้ทุเรียนหมอนทอง
ไป ส่งจีนค่ะส่งจีนเยอะมาก มันไปขายในประเทศเขา
นี่เหรอ
ราคา
เปลือกบางเนื้อทั้งนั้น
คนเขาได้ยวงใหญ่ๆน่ะ
เนื้อง่ายขนาดนั้น
น่ะน่ะน่ะเอาอันบนนั่นน่ะน่ะเออน่ะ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  น่ะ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 นวงมันใหญ่ดีอ่ะ น่ะน่ะน่ะจ้างเขาเปิ้นเหรอกิโลนะ โอ้งามแต้งามว่า
เนื้อทั้งนั้นน่ะ
เนื้อเนื้อ
เนื้อเหลืองขนาดนี้
จ้า
เนื้อเหลือง
โอ้
นี่นี่นี่
นี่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 
เอาป่ะ
ฮะอะไร
โน่นขีดห้าสิบห้านู่นแก่แล้วมันปูใหญ่ด้วย
ฮะ นั่นนั่นนั่นดูเจ๊ดูเจ๊นี่ดูกันนี่
ได้
นี่กิโล
นะ
สามโลคือสี่ขีด หนึ่งห้าเก้า
สามโล
ห้าร้อยสี่สิบค่ะ
โอเค
เนี่ยเห็นไหมที่มันส่งกล่องไปจีนเพราะว่ามันมีห้าภูเต็ม
เนาะ
นี่คือเอาไปจีน
เนี่ยสวย
อันนี้ยังดิบอ่ะ
ยังดิบอยู่
หนูจะเอา
มันมาใหม่มันมีซุกแน่เจ้า
เอาเก็บไว้
เลย
เออ
โน่นน่ะโน่นไม่เอาเลยนะ
แล้วหนูจะเอาหนูจะเอาลูกลาเนี่ย
เจ้าลอง
ลูกลาเนี่ยหนึ่งลูกหนูอยากชิมว่ามันเป็นยังไง
ร้อยเก้าเก้า
<laughs> อยากกิน
หนูอยากชิมว่าลามันเป็นยังไงไง
ลาเป็นยังไงวะ
เอออยากรู้ไงเขาบอกว่าลามันอร่อยหนูอยากรู้ไงว่ามันอร่อยยังไงวะ อยากชิม
เขาเรียงไว้ดีๆแล้ว
ไม่เป็นไรเขาขายอ่ะ เขาขายลูกไหนเขาก็ขายแหละ โดยเฉพาะเจ๊แดงใจดีอยู่ละ
เออไม่เอาแบบ
ลาย อันอันนั้นเท่าไหร่
น่าขีดละห้าสิบ
ขีดละห้าสิบห้า
ขีดละห้าสิบห้า เออน่ากินนั่นน่ะเห็นแล้ว
ถ้าเราเอา
เนี่ยนะดูดิ
นี่มันมีแค่ภูใหญ่ภูเดียวนี่
ไม่เป็นไรอยากชิม
ตกใจนี่มันมีเยอะนะแต่ก็ไปหาที่โกงมันหนีนะ
อยากชิมที่มันอันเนี้ยเป็นลา
เออ
เออ
ทุเรียนคัดทรง
ถ้าจะเอาโกง นะ
เจ้า
จะบอกให้นะ
เออ
ถ้าจะเอาแค่โกงจะเอาแค่โกงนี่นะ เดี๋ยวนี้จะเอาเอาละมันแบบแพงนะ
เจ้า
ถึงราคามันแพงแต่มันแบบแพงนะมันได้เนื้อ
เออ
เจ้า
นะ
ใช่ใช่
อันนี้มันมันมันแพง
ตอนนี้รอ
เจ๊จะเจ๊เขาจะเอาลา
หนูจะเอาลา
ช่างเหอะช่างเหอะเขาจะลองกินเชื้อราเออ
ใช่ใช่
แบบลาดำดู
ใช่
สองโลสาม
สองโลสาม
ตัวนั้นห้าร้อยสี่สิบแล้วเนาะ
เจ้า
สองจุดสามคูณด้วยหนึ่งสองเก้า สองร้อยเก้าสิบหกบวกก็ห้าสี่ศูนย์
นี่ก็ต้องเอานี่ไปมันเนื้อมันเหมือนนอก
เออเพื่อนจะลองกินแบบลาดำดูเออเออ
ก็จะลองชิม
เอาร้อยก็ได้
ดู
เจ้า
แปดร้อยสามสิบ
เจ้า
มันดิบอยู่
เจ้า แล้วก็เอาภูใหญ่ๆให้เนื้อป๋าน่ะ ภูน่ะพี่
เก้า
ใส่แพ็คมาเลย
พี่สองวันพี่เอาออกถุงวางไว้อย่างเงี้ยนะเจ้า
เจ้า
ไปถึงบ้านนะมันต้องมาแช่
เจ้า
มันมัน
ตู้เย็นมันโตเลย
เจ้าได้เจ้า
มันซุกคนเดียวมัน มันหัวมันซุกอะ ของมันจะซุกมันไม่ซุก
เนาะ ของจะซุกมันถึงซุก ขับรถไปกี่วันมาถึง
เออนี่เขาส่งมาให้เราอะ
อ๋อ แล้วมาตั้งใดอ่ะ
เนี่ยมีภูเขาไฟมาจะมาถึงแล้วเนี่ย
หน้าภูเขาไฟโลตะใด
ราคาเดียวกันกับเบอร์
ออกไปร้อย
อื
สวยนะร้อยห้าสิบเก้า
ม แล้วในนี่มันมีภูเขาไฟแล้วกะ
ไปเดี๋ยวขอมา
จ้ะ
ไปเดี๋ยวมาแล้ว
ให้เมินอ่ะเมินมาเมินกะ
เอา เอาสักชั่วโมง
จ้ะเอาสักชั่วโมง
ชั่วโมงสองชั่วโมงประมาณนั้น
เดี๋ยวก็ผ่านผ่านก็มากิน
ถ้าเขาโทรมาแล้ว
เจ้า
เอาลูกไหน
ตะกี้มันโทรมาเหรอ นี่นี่นี่
เอาลูกไหน
สองลูก แล้วก็จะเอานั้นให้ป๋าด้วย
แล้วมันจะมีซุกกับซุกแล้วนะ จะมีซุกกับซุกแล้ว
มาซุกก็เอาไว้หลายวันได้ก็กินก็ได้เนาะ
แต่เรื่องนี้มันหัวงามอะไรแล้ว
เจ้า มันงามอ่ะหนูอยาก
ไอ้นั่นอย่างเงี้ยนี่ลูกเนี้ยงาม
ก็หนูคัดสวยกับอันนั้นคือจะเอาลา อยากดูลามันเป็นยังไงแค่นั้นเอง
นี่ยังไม่ตกไฟไม่เป็นเบอร์อย่างเงี้ยงามเนี่ยถ้า
อืม
ตกใจ
เบอร์ เกรดเอมันจะเป็นอย่างเงี้ย
ใช่
อืม
เบอร์อย่างเงี้ย
ใช่
เนาะ
แต่ราคามันจะแพงแต่บ่แพง
แต่บะแป้ง
ใช่ใช่
เอาถ้าเอาเนี้ยออกมาแล้วบ่
<laughs>
แม่น
แพงเรารู้อย่าง
เพราะว่าซื้อยวงเดียวก็สองร้อยละ
เนี่ยผมคิดว่าเอาขายโลร้อยห้าสิบเก้ามาบ่แพงนะครับ
เออ
เอาเนื้อออกมาปุ๊บ
เจ้า
แม่แม่
เจ้านะสองอันนะปี
บางแก้วซื้อห้าร้อยเจ้าเนื้อแบบแพง
เออป้าป่าเพิ่นบ่ได้
อืมแน่แน่อย่างเงี้ยเนี่ย
อ่านี่มันมีเนื้อไง
นี่กิโล
เนี่ย
อันนี้มีหกขีด
มันมีหน่อยเดียวเอง
หกขีด
เอาแบบแท้นี่นะขีดนี่อย่างเดียว
ขีดตะใด
สามร้อยสามสิบค่ะ
ป๋าเนี่ยสองอันสามร้อยสามสิบ
คนขายโล
ฮะ
เนี่ยสามร้อยสามสิบ
เลย
โอเค
นี่อ่ะ
อันนี้เหรอ
อันนั้นเป็นเนื้อรองค่ะไม่ใช่เนื้อพรีเมียม
ป๋าจะเอาแบบนี้ใช่ไหมสองอันใช่ไหม
เออ เอานี่ดีกว่า
อ่ะงั้นเอาพี่เปลี่ยนเอาหน้าสองอันเลย
ได้ค่ะ
จ้าจบ
แต่สองอันนี้มันโอเคอยู่
อ่า
แต่โน่นมัน สองอันสามร้อยกว่า
ไม่เอาเหรอ เออ
นี่สองอันแค่ ก็สามร้อยกว่าเหมือนกัน
เออสามสองอันเลยพี่ จัดไปสองเลย
แถมอีกอันหนึ่ง
พี่แถมตัวว่ะ
แถมยวง
เราซื้อทุเรียนเป็นลำรถเขาจะบอกแหลมเอาพี่
แถมยวงหนึ่ง ไอ้โน่นอะไรกันอ่ะ
ไปแล้ว
ข้างบนอ่ะ
เราซื้อเป็นลำนะเขาจะแถมเราสี่ห้าแกนนี่ก็แถม
แปดร้อย
มีเลย
แปดร้อย สามสี่ศูนย์นะคะสองอันนั่น บวกตะกี้อีก แปดร้อยสามสิบ พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอาพันหนึ่งร้อยห้าสิบ พิเศษ
จ้ะ ไว้จะมาจิมภูเขาไฟนะเจ้า
เอามาแม่
ไอ้โน่นอ่ะไอ้โน่นอะไรอ่ะ
ก็สอง
ยังไม่ถึงค่ะภูเขาไฟเดี๋ยวจะมาถึง
เฮ้ย ที่อยู่แถวเนี้ยก่อน
ดูตรงประทีปนี่
แล้วแต่ยังบาดสูงเหงือก
อ๋อก็เลย กระบอกเรามาแวะดูละ
มาใหม่พร้อมกับชุดนี้
มามา เอาอย่างครับ ร้อยสามเก้านี่ดิบนะ
หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบค่ะ
ร้อยสามสิบเก้านี่สุก เครือนเดียวกัน
พันร้อยห้าสิบ
ระวังหนามทิ่มนะคะ
เรียกเรียก
ครับ
อย่าให้มัน